เส้นนี้ทางลงเขา เข้าเขตตาพระยา ก็เส้นทางก็อันตรายอยู่ ก็ควรทำตามกฎจราจรนะครับ หรือว่าป้ายเตือน แล้วก็ควรใส่เกียร์ต่ำด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เกียร์สูงเนี่ย พอเวลาเราเบรก นานๆไป ทำให้เบรกร้อนแล้วก็เบรกแตกได้ แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ครับ เขาบอกว่าทางลาดชันใส่เกียร์ต่ำ เห็นไหมครับซากอุบัติเหตุ น่ากลัวมาก โปรดเคารพกฎจราจรให้มาก พยายามอย่าแซงนะครับ เนี่ยมีรถใหญ่ด้วย แออัดเหมือนกรุงเทพเลยเส้นเนี้ย ก็อยากจะแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมา ได้ดู ส่วนท่านที่เคยมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใส่เกียร์3นะครับ ก็ทดเกียร์ไปเรื่อย ลำพังเบรกนี่ก็แตกได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เครื่องยนต์เบรกด้วย ต้องระวังเป็นพิเศษ เนี่ยรู้สึกว่ารถคันนี้มีปัญหาแล้ว ขึ้นยาก รถบัสคันนี้ ล้อเอียงข้างหนึ่งแล้ว อันนี้ก็รอยอุบัติเหตุนะครับ นู่นศาลพระภูมิ มีเยอะแยะเลย เพราะมันคนตายบ่อย ส่วนตรงนี้ก็เป็น กรมป่าไม้ กรมนี่แหละกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็น่าจะสุดเขตแล้วมั้ง แล้วก็จำกัดความเร็วด้วย